เมื่อเราได้รับการฝึกต่างๆ ฝึกแถวทหาร ฝึกการใช้อาวุธ พระองค์ทรงเป็นส่วนหนึ่งในชั้นเรียน ทรงเป็นหนึ่งในนักเรียนนายร้อย นี่เป็นข้อปฏิบัติที่ทรงปฏิบัติตาม
พวกเราต้องดึงข้อ วิดพื้น และอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน ผมรับประกันได้ว่า พระองค์ทรงดึงข้อได้มากครั้งกว่าผมซะอีก
คุณไม่สามารถเป็นผู้นำรุ่นเยาว์ในกองทัพได้ ถ้าคุณไม่สมบูรณ์ คุณต้องออกกำลังกายตลอดเวลา
เป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับพวกเราทุกคนที่จะรักษาความแข็งแกร่งของร่างกายให้อยู่ในระดับที่จำเป็น รุ่นพี่จะเตือนให้คุณฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ที่จริงแล้วสนามฝึกข้ามสิ่งกีดขวางเป็นคอร์สธรรมดาธรรมดา แต่เป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับการทำงานเป็นทีม
Okay, where you go? งานด้านการทหารล้วนแต่เป็นการทำงานเป็นทีม งานของเราจำนวนมากเกิดจากทีมเล็กๆ พวกเราได้รับโอกาสให้เป็นผู้นำในทีมเล็กๆเหล่านั้น
ผมจำได้ว่าเคยไปที่นั่นเช้าตรู่วันหนึ่ง เพื่อฝึกกับกลุ่มเล็กๆที่ประกอบด้วยทีมสี่คนของผม แต่ละปีมีการแข่งขันเพื่อให้ทีมทำเวลาที่ดีที่สุด และแน่ละ ถ้าเราทิ้งคนหนึ่งไว้ข้างหลัง นั่นหมายความว่าเราล้มเหลวในฐานะทีม ดังนั้นเราต้องทำให้ทั้งสี่คนผ่านสิ่งกีดขวาง ในคลิปนี้คุณได้เห็นตัวอย่างที่ดีมากของการทำงานเป็นทีม แม้จะเป็นการฝึกที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งยิ่งขึ้นในชีวิตหลังจากนั้น
ที่จริงมันเกี่ยวกับการรู้จักตัวตนของคุณเอง เข้าใจข้อจำกัดของคุณ และเข้าใจวิธีการสร้างสัมพันธ์กับผู้อื่น